ความท้าทายทำให้เราเข้มแข็ง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องอื่นใดก็ตาม เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นเรื่องยากที่เราจะปฏิเสธว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นและกำลังสร้างความลำบากใจทั้งกับเราเองและเพื่อนร่วมงานของเรา คนทำงานจำนวนไม่น้อยที่ตกอยู่ในภาวะเครียดและกดดัน เมื่อต้องรับมือกับความผิดพลาด หรือความล้มเหลวที่เกิดจากการทำงาน บางคนเลือกที่จะรับผิดชอบทั้งหมดไว้กับตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะปัญหามีไว้แก้ไข ไม่ใช่มีไว้เพื่อกดดันตัวเอง การหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดต่างหาก คือคำตอบของปัญหา แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้ความผิดพลาดอยู่กับเรานาน เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเครียดจากการทำงาน อย่าลืมบอก7ประโยคนี้กับตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเอง ข้อที่1 เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ไม่มีวันที่จะอยู่กับเรานาน พอมันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านเข้าไป ปัญหาต่างๆมันอายุสั้น เพียงแค่หันหลังให้กับปัญหาเหล่านั้น ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ แต่การหันหลังให้กับปัญหานั้น หมายความว่าเรากำลังหาทางจัดการมัน โดยที่ไม่ยอมให้มันมาทำให้เราทุกข์ใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิ่งหนีปัญหาเพียงอย่างเดียว 2. เราทำดีที่สุดแล้ว เมื่อไรก็ตาม เรารู้สึกถึงความผิดหวัง อย่ามัวแต่โทษตัวเอง สิ่งที่เราต้องทำ เราได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขคนเดียวได้ และจงมั่นใจว่าไม่มีใครทำได้ดีกว่าเรา อย่าให้ความหม่นหมองใจมาทำลายความเชื่อมั่นของเรา 3. มันคือบทเรียนที่แสนวิเศษ ความผิดพลาดไม่ได้นำมาซึ่งความผิดหวังเสมอไป เพราะในบางครั้งปัญหาคือบทเรียนที่แสนวิเศษ มันสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผิด และสิ่งไหนคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ และจำไว้ว่าหากเราไม่เคยทำผิดมาก่อน เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถทำได้ เราจึงควรจดจำความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียน เพื่อที่เราจะได้ทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม 4. ความท้าทายทำให้เราเข้มแข็ง หลายคนอาจเคยได้ยินปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง แต่เราจะไม่มีวันรู้สึกเช่นนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะเราได้เรียนรู้แนวทางและวิธีคิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เราได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดของแต่ละปัญหาคืออะไร แล้วเราต้องแก้ไขอย่างไร เมื่อปัญหาเกิดขึ้นและไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่จนหาทางออกไม่ได้ เราก็จะเก่งและเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน 5. ทุกปัญหาย่อมมีทางออก เตือนสติตัวเองไว้เสมอว่า ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ไม่มีปัญหาไหนที่ไม่มีทางออก หรือไม่มีใครที่จะแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ แต่การแก้ปัญหานั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยทันที แต่ต้องอาศัยเวลา บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดมักจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เร็วอย่างที่ใจเราคิด แต่เราสามารถหาทางออกให้กับตัวเองอย่างแน่นอน ช้าบ้าง เร็วบ้าง ซึ่งอยู่กับความยากง่ายของปัญหานั้นๆ 6. เราจะไม่เดียวดายเมื่อเกิดปัญหาครั้งใดก็ตาม ที่เรารู้สึกว่าปัญหาต่างๆกำลังรุมเร้าเรา ให้ลองหันไปดูรอบๆตัวเรา แล้วเราจะพบว่ายังมีคนอีกหลายคนที่คอยให้กำลังใจเราอยู่นะ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ตอกย้ำหรือคอยสมน้ำหน้ากับความผิดพลาดของเรา เพื่อนร่วมงานคือกำลังใจที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นคือเหตุผลว่าเหตุใดเราจึงต้องทำงานเป็นทีม เพราะเราจะได้มีคนที่คอยช่วยแก้ปัญหาและให้กำลังใจเราเมื่อยามที่เราล้มเหลวหรือผิดพลาดจากการทำงาน ข้อที่ 7 ใครๆก็เจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น มั่นใจได้เลยว่าเราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่ต้องเผชิญกับปัญหา มีคนอีกมากมาย มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกับเรา เราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่ต้องพบเจอกับความผิดพลาดและปัญหาของเราก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด หากเราลองพูดคุยกับคนอื่นดูบ้าง เราอาจจะรู้สึกว่าปัญหาของเราเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยก็ได้ ท้ายที่สุดแล้ว เราควรขอบคุณปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะปัญหาทำให้เราได้มองเห็นแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนของการทำงาน วิธีการแก้ปัญหา หรือแม้แต่ใครคือคนที่เราไว้ใจที่สุดและไว้ใจได้ หรือใครที่คอยช่วยเหลือเรา เมื่อยามที่เราเกิดปัญหา แต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องไม่ตอกย้ำซ้ำเติมความผิดพลาดของตัวเอง แต่ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด หากเราไม่สามารถให้กำลังใจเราได้ ก็คงไม่มีใครบนโลกนี้ที่สามารถทำได้อีกแล้ว